คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาลองอาหารเฉพาะถิ่นของคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เขาบอกว่าอาหารเฉพาะถิ่นเมนูวันนี้ของผมจะต้องเป็นซุปใบมะม่วงนะครับ แต่สิ่งแรกที่ผมจะต้องหาก็คือเนี่ยแหละครับ จะต้องมาปีนต้นไม้หาใบมะม่วงอ่อน แต่ต้องไปลองครับว่าเมนูนี้เขาจะเด็ดมากน้อยแค่ไหนครับ วันนี้พี่แตงชาวบ้านในตำบลวังบาลอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์จะพาผมไปเก็บเอาใบมะม่วงครับ และใบมะม่วงที่เราจะเก็บกันจะต้องเป็นใบอ่อนออกสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวอมม่วง เพราะเมนูของผมวันนี้เป็นอาหารเฉพาะถิ่นของคนไทยหล่มนั่นก็คือซุปใบมะม่วงครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นใบมะม่วงที่เราจะเอามาทำเป็นซุปใบมะม่วงวันนี้นะครับ ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า พันธุ์มะม่วงที่จะเอามาทำเป็นซุปมะม่วงแล้วอร่อยจะต้องเป็นพันธุ์สำปั้นเท่านั้นครับเพราะว่ารสชาติใบมันจะไม่ฝาดและไม่ขมเกินไปแต่ต้องไปลองครับว่าเมนูนี้จะเด็ดอร่อยมากน้อยแค่ไหนครับ
ซุปมะม่วงเนี่ยเหรอคะถ้าเราอยากจะกิน
ครับพี่
บางคนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ทีนี้บังเอิญเขาผ่านไปเห็นต้นมะม่วงอ่อนใบแตกอ่อนกำลังเหมาะเลย
อื
มันเป็นอย่างนั้น
ม เราต้องใช้แต่ใบอ่อนอย่างเดียวเหรอ
ค่ะใช้ใบอ่อนค่ะ
มันยังไงใบอ่อนเนี่ยบางทีมันจะมีเล็กใหญ่อะไรไงพี่
คืออ่อนขนาดพอดี ซึ่งบางคนเขาจะอาจจะชอบไม่ต่างกัน แต่ถ้าขนาดพอดีแล้วคือใบเขาจะมีความมันไม่มากนัก แต่ถ้ามันเยอะๆที่หมายถึงว่ามีแสงสะท้อนเยอะๆเนี่ยมันจะอ่อนไปนะคะ
อ๋อนี่คือการวิธีการคัด
ค่ะ
เห็นพี่บอกว่า ถ้ายอดที่เราเห็นอย่างไอ้ยอดใบเล็กๆแหลมๆนั่นนั่นก็ไม่ดีคือเพราะมันจะขมเหรอฮะ
ไม่ดีค่ะ ค่ะ แล้วเวลาเรามาขยำเนี่ยมันจะเละ มันไม่ไม่เป็นเส้น
อืม
ถ้าใบขนาดพอดีเนี่ยเราจะได้เส้นสวย
ใบขนาดพอดีก็คือที่เราเก็บที่เห็นใบยาวๆอย่างนั้น
ค่ะค่ะ ที่ใบยาวๆอย่างนั้นแหละ
แล้วสีจะต้องออก เขียวๆ
อมม่วง
อมม่วงๆหน่อยอ๋อต้องเลือกแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ใบมะม่วงเนี่ยต้องเป็นพันธุ์อะไรยังไงพี่ทำไมมันต้องเป็นสำปั้นอย่างเดียวเป็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยยังไงครับ
ถ้าสำปั้นเนี่ยรสชาติจะดีกว่าใบมะม่วงอย่างอื่น ตามที่ลองผิดลองถูกกันน่ะนะคะ เพราะแต่ก่อนใช้แต่สำปั้นพอดีมีมะม่วงพันธุ์มาปลูกเนี่ยก็ลองเอามาทำดูซิรู้สึกจะฝาดมากกว่าสำปั้น
อืม ไม่ถึงรสชาติ
ค่ะไม่ถึงรสชาติ
อ๋อ เมนูซุปจากใบมะม่วงวันนี้ขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยากครับ เริ่มจากล้างใบมะม่วงอ่อนให้สะอาด หั่นเป็นฝอยบางๆแบบนี้ครับ จากนั้นเอาเกลือใส่ลงไปขยำและคลุกเคล้าให้ทั่ว บีบเอาน้ำออก เพื่อเป็นการลดความขมและความฝาดของใบครับ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าและเนื้อปลาที่ตำกับพริกกระเทียม ก่อนจะใส่เครื่องปรุงที่มีหอมแดง กระเทียม ถั่วป่น งาป่น มะเขือคืน มะเขือเครือ ไข่ต้ม ก่อนจะใส่ต้นหอม ผักชี และผักชีฝรั่งหั่นฝอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืม
เด็ดใบออกจากขั้วแล้วเราก็มาล้าง
ครับ
พอล้างเสร็จเราก็มาหั่นฝอย
อืม
หั่นฝอยเสร็จแล้วก็คั้นเกลือนะคะ เพื่อจะ
ก็คือเอาเกลือใส่ลงไปในใบแล้วขยำ
อ่า ขยำขยำคั้นเกลือ
เพื่อ
เพื่อลดความขมและความฝาด
อ่า
ของใบมะม่วง
อ่าอ่า
เมื่อเราคั้นน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่เครื่องปรุง
อ่า เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างพี่เออเห็นมีหลายอย่าง
เครื่องปรุงก็มีเน้นถั่วงา
ถั่วงา
ค่ะ ของธรรมชาติเป็นหลัก
ครับ
หอมกระเทียมแห้งที่เรามาปอกแล้วหั่น
อ่า ครับ
แล้วก็มีกุ้งมีไข่ไว้โรยหน้า
อืม
มะเขือส้มมะเขือขื่นที่เราหั่นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
มะเขือส้มมะเขือคืนอ่า อืม
แล้วก็มีน้ำต้มปลา
ก็คือน้ำปลาร้าเนาะน้ำน้ำต้มน้ำปลาร้าอ๋อครับครับครับ
น้ำปลาร้าต้มใส่ปลา ค่ะตัวนั้นแหละ
อืม
ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ไม่ชอบปลาร้าก็ใช้น้ำปลาปรุงเฉยๆก็ได้
อืมอืม
ใส่ปลาป่น
อืม
แล้วก็มีหอยขมที่ขาดไม่ได้คือหอยขมเลยนะคะ
เออทำไมมันหอยขมทำไมมันถึงต้องกินเข้ากับนี้เลยมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะ
อาจจะใส่เฉพาะปลาหมึกแห้งคั่วแล้วก็มาหั่นโรยก็ไม่เหมือนกับใส่หอยขม
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
คือแสดงว่าแต่ดั้งแต่เดิมหอยขมเนี่ย
คือหอยขมเป็นส่วนประกอบหลักเลย
อืม
แล้วความมันของถั่วกับงาเนี่ย สมัยก่อนจะไม่มีแค่ถั่วกับงา จะมีเม็ดฟักทองคั่วแล้วป่นใส่ มันจะหอมไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เม็ดฟักทองก็ไม่ค่อยทำกันละ
อ๋อ หายากด้วยนะพี่นะอ่าอ่า
ก็มีถั่วกับงาเป็นหลัก
อืม
แล้วทีนี้ถ้าจะให้อร่อยกว่ากว่าตอนนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเราจะใช้เวลาให้น้ำถั่วน้ำงาออกก็จะอร่อยขึ้นอีก
อืม
เพราะถั่วกับงามันกว่าจะคลายตัวออกความมันเนี่ยใช้เวลานิดนึงเนี่ย
อืม ก็เหมือนที่ที่พี่บอกว่าพอเราเตรียมเครื่องเนี่ยไอของที่พูดเราเอาใส่ลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ขยำคลุกเคล้าเข้าเหมือนยำอย่างนี้แหละ
อ๋อหน้าตามันเหมือนยำ
ค่ะ
แต่เราเรียกว่าซุป
ก็ซุป
อื
ซุปใบมะม่วง
ม อืมรสชาติมันจะต้องเป็นยังไงพี่
รสชาติมันก็
การปรุงรสอะเออ
การปรุงปรุงรสนะคะ คือใช้ความมัน ความเปรี้ยวจากมะเขือส้ม
อ่า
แล้วก็ความเค็ม
เค็มจากน้ำปลาร้ากับเกลือนิดๆมีเผ็ดก็คือจะมีไอ้ตรงที่เนื้อปลากับพริกแกงนั่นใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกับพริกแกงนั่นแหละค่ะ ต้มพริกแกง
อ๋อ รสชาติจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อืม
บางบางท่านอาจจะชอบเผ็ด เขาก็อาจจะเติมพริกป่นเข้าไปได้
ออกก็เติมไปแล้วแต่อันนี้พี่แต่แสดงว่าหน้าตาที่เห็นเนี่ยถือว่าแทบจะเป็นเหมือนจะดั้งเดิม
ค่ะแล้วแต่รสชาติที่คนชอบ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีไข่อะไรมาแซมเพิ่มนิดหน่อยที่เป็นการประยุกต์มาเป็นรุ่นใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ซุปใบมะม่วงของคนที่นี่ตามความเข้าใจของผมผมคิดว่าน่าจะมีลักษณะคล้ายกับแกงหรือต้มยำทั่วไปครับ แต่หลังจากพี่แตงพี่น้อยและพี่เอี้ยงปรุงกันจนเสร็จออกมาแล้วหน้าตาซุปมะม่วงของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะจะคล้ายกับยำเสียมากกว่าซึ่งคนเฒ่าคนแก่ที่นี่บอกว่าซุปใบมะม่วงเป็นอาหารดั้งเดิมของคนไทยหล่มที่สืบทอดวิถีกันมานานแล้วครับ
แซ่บ
คุณผู้ชมครับ รสชาติซุปใบมะม่วงนะฮะ สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจครั้งแรกเลยก็คือว่า พอทำออกมาเสร็จแล้วหน้าตามันไม่ไม่ใช่เป็นน้ำตามความเข้าใจของผมต้องคิดว่า ซุปใบมะม่วงนี่จะต้องเป็นน้ำน้ำแล้วก็มีใบ แต่กลับว่า คนที่บางบานนี่เขาบอกว่าซุปใบมะม่วงมันจะเป็นแห้งอย่างนี้ครับลักษณะคล้ายๆยำเหมือนพวกยำเล็บมือนางหรือยำปลาสลิดอะไรประมาณนี้ ไม่มีน้ำ จะแห้งๆขลุกขลิก ถึงแม้เราจะเอาเกลือ มาขยำเพื่อตัดความฝาดหรือความขมของมันแล้ว แต่ปกติเลยรสชาติของเมนูนี้ก็ยังต้องมีขมของใบมันอยู่ดี เป็นเมนูที่แปลกครับอีสานนิยมกินกัน
ค่ะ
ด้วย